เป็นความจริง โรตารี จริงเคียงข้าง นำไมตรี ดีทุกฝ่าย โรตารี โลกมีความสำราญทั้งระทมอุราโลกที่เราหวังมาฟังชีวาจีรังรวมพลังและแรงใจสร้างโลกเราให้แจ่มใสนี่คือโลกของเราทุกคน โรตารีเอื้ออารีกัน จิต ผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรเทเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน จะอยู่ไกลหรือไกลโรตารีเดียวกันหากคุณเขาสูงชันขวางกันเราเพียงใดห่วงวารีที่กีดขวางเราจะฝ่าฟันกันไปช่วยกันสร้างสัมพันธ์ในโลก
ท่าน อดีต ประธานโรตาเรียนสากลท่านพิชัยรัตกุล ท่าน นายกรับเลือกของ โรตารี่ ทุกๆแห่งทุกๆภาค โรตาเรียนทุกๆท่านครับ วันนี้ พิษณุโลก รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ เพื่อนของน้องพี่ชาวโรตาเรียนทั้งประเทศ ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ตะวันออกตะวันตกทุกสารทิศวันนี้ ท่านอยู่ในอ้อมกอดของเมืองพิษณุโลก หลายคนคงเคยมาพิษณุโลก หลายครั้ง แต่หลายคนยังคงไม่เคยมาสักครั้ง ก็ขอให้สัมผัสกลิ่นไอของความเป็นพิษณุโลกสักครั้งเลยครับว่าพิษณุโลกเป็นอย่างไร ใช้เวลาแคบๆพอกล่าวเล่าติดกับท่านนิดนึงเผื่อท่านจะไปไม่ ไม่ครบพิษณุโลก ท่านทราบไหมครับว่าพิษณุโลกตรงนี้ เป็นภาคเหนือตอนล่าง เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควร หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร ใหญ่นะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรจำไม่ผิดนะครับ ที่ภูเก็ตน่ะผมเป็นผู้ว่ามาแล้วห้าร้อยสิบเจ็ดตารางกิโลเมตรเท่านั้นแหละครับ เห็นไหมครับที่เทียบให้เห็นนะครับชัดๆเพราะฉะนั้นที่นี่ท่านทราบไหมครับว่า จากตรงนี้ขับรถไปอีกสามชั่วโมงเนี่ยประมาณสามชั่วโมงครึ่ง ถึงประเทศลาวนะครับ พิษณุโลกติดต่อกับประเทศลาวนะครับ สิบเก้ากิโลเมตรติดต่อชายแดนที่อำเภอชาติตระการ ที่นี่มีความหลากหลายของผู้คน ทุกชนเผ่าทั้งชาวเขาชาวเราก็มีที่พิษณุโลกครับ แต่คนที่นี่ส่วนใหญ่ก็ อยู่ในร่มพุทธธรรมของพุทธศาสนา ท่านโรตาเรียนทุกท่านครับ เราเป็นคนไทยใช่ไหมครับ ท่านรู้จักประเทศไทยไหมครับ ประเทศไทยตั้งที่แรกที่ไหนครับ ตั้งมากี่ปีแล้วครับ ท่านมาพิษณุโลก ท่านทราบไหมครับว่าประเทศไทย ปฐมบทของประเทศไทยอยู่ที่พิษณุโลก ท่านรู้จักชายคนหนึ่งไหมครับ ชื่อนายบางกลางข้าวครับ รู้จักไว้ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนคนไทยมาจากไหนไม่รู้เราเรียนหนังสือกันมาต้องมาจากจีนตอนใต้บ้างเยียงซีเกียงบ้างว่ากันไป แต่เราไม่มีประเทศไทยอยู่นะครับอาศัยเขาอยู่ อยู่ใต้อาณานิคมของขอมบ้างของทวารวดีบ้างแล้วแต่จะไป ออกมาจากจีนก็ไปฝั่งขวาก็ไปสารวินไง ไปเป็นไทยใหญ่ ไปพม่าไป ออกทางซ้ายก็มาไทยน้อยเขาว่าอย่างนั้นนะ ท่านทั้งหลายกับผมก็เรียนมาพอๆกันนั่นแหละ เขาเรียกไทยน้อย ออกแม่น้ำโขง เลาะมาทางนี้ก็มาลาวมาไทยเขาเรียกว่าไทยน้อย จนกระทั่งมีนายบางกลางข้าวนี่แหละครับ โตขึ้นมาก็เป็นนักรบนักรบของชัยวรมันที่เจ็ด คู่กับพ่อขุนผาเมืองคือนายผาเมืองเจ้าเมืองลาดนะครับฝั่งโน้นเขาเรียกเมืองลาดก็คือเมืองเพชรบูรณ์ แต่นายบางกลางข้าวนี่อยู่เมืองบางยางครับ เมืองบางยางก็คือเมือง นครไทย นครไทยก็คืออำเภอนครไทยพิษณุโลก แคบไหมครับ นายบางกลางข้าวพอเป็นขุนศึกก็เรียกว่าพ่อขุนบางกลางข้าว เป็นพระสหายกับพ่อขุนผาเมืองลมศักดิ์กับนครไทยติดกันครับ พ่อขุนผาเมืองเป็นนักรบขุนเขาผู้กล้ารบชนะทุกสนาม ชัยวรมันที่เจ็ดกลัวว่าผาเมืองจะแข็งกระด้างกระเดื่องก็เลยยกลูกสาวให้ชื่อนางสิงคลเทวี กลัวจะ กระด้างกระเดื่องอีก อวยยศตำแหน่งให้ว่าที่ศรีอินทรบดี มีพระแสงอาญาสิทธิ์ให้ด้วย ผาเมืองก็รับไว้เพราะถ้าไม่รับเดี๋ยวคอขาด รบจนชนะหมดแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเราเป็นไทยอย่ามานั่นเลยมา หาพ่อขุนบางกลางข้าวว่าเราเป็นไทย แยกตัวเป็นไทยกันเถิดเพื่อน พบคิดกันที่ นครชุมซึ่งเป็นตำบลหนึ่งในนครไทยขณะนี้เรียกว่าตำบลนครชุม แล้วก็ต้องชุมไพร่พลที่นครชุมเดินลัดเลาะออกมาที่ วัดโบสถ์พรหมพิรามเข้ามาศรีสัชนาลัยเข้าตีเมืองสุโขทัยซึ่งมีขอนของขนลำโพงปกครองอยู่ซึ่งเป็นของขนลำโพงที่อ่อนแอมาก ก็ชนะ เพราะบอกแล้วว่าเป็นนักรบแห่งขุนเขารบที่ไหนก็ชนะที่นั่นไม่เคยแพ้ พ่อขุนผาเมืองเข้าเมืองได้ก่อนที่สุโขทัย พ่อขุนบางกลางข้าวเข้าเมืองศรีสัตว์โดยกติกาของการศึกไทยเข้าเมืองใหญ่ได้ก่อนก็ต้องเป็นเจ้า พ่อขุนผาเมืองครับ ตระหนักว่า ตนเอง มีเมียเป็นของ ก็ไปปรึกษาพ่อขุนบางกลางข้าวว่าให้พ่อขุนบางกลางข้าวเป็นเจ้า รบชนะแล้วหาเจ้าไม่ได้ ให้พ่อขุนบางกลางข้าวเป็นเจ้าพ่อขุนบางกลางข้าวบอกเป็นไม่ได้เพราะท่านรบชนะท่านต้องเป็นเจ้า ก็อย่างที่เหตุผลที่กล่าวอ้างเมื่อสักครู่ว่าพ่อขุนผาเมืองบอกว่าเป็นไม่ได้เพราะถ้าเราเป็นเจ้าเลือดไทยจะไม่บริสุทธิ์เพราะเรามีเมียเป็นของ ก็ถอยออกมาให้พ่อขุนบางกลางข้าวเข้าไปเป็นคนละศึกพอพ่อขุนบางกลางข้าวเข้าไปก็สถาปนาให้เป็นเจ้า เป็นพ่อขุนบางกลางข้าวเป็นเจ้า เป็นเจ้าต้องมีชื่อหาชื่อไม่ได้ จะเอาชื่ออะไรดีเจ้า ก็นึกขึ้นได้ว่าชัยวรมันที่เจ็ดเคยให้อวยตำแหน่งให้เป็นศรีอินทราธิบดี ก็เลยบอกอยากนะเลยเอานี่แหละเอาไปเอาแสงอาญาสิทธิ์ไปด้วยแล้วเอาตำแหน่งไปด้วยชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต เป็นปฐมกษัตริย์แห่งประเทศไทย นามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตปกบ้านครองเมืองอยู่ที่นั่น พ่อขุนผาเมืองก็กลับบ้านลงสักไปมีตำนานอยู่เยอะแยะ พ่อขุนบางการข้าวพอชนะศึกก็กลับบ้านที่ นครไทยระหว่างกลับบ้านนั้นก็ เอาผ้าขาวม้าหรือผ้าผูกเอวการศึกผูกที่ปลายไม้ปักไว้ที่เขาช้างม่วงบอกนี่คือประเทศไทยต่อแต่นี้ตรงนี้เรียกว่าประเทศไทยสำหรับคนไทยให้พวกเราอยู่ทุกวันนี้เป็นปกติสุข บ้านนี้เมืองนี้สร้างด้วยพระเจ้าแผ่นดิน นี่คือประเทศไทย ปฐมบทของประเทศไทยอยู่ที่พิษณุโลกครับ จังหวัดโดยทีมงานของพวกผมกำลังสร้าง เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ถูกต้องตามลักษณะของกรมศิลปากรอยู่ที่นครไทยครับบ้านของท่าน สง่างามเพิ่งทำฐานครับเพิ่งได้รับสตางค์มา ก็ดิ้นรนกันด้วยแรงบุญของ พระองค์ท่านอีกไม่นานท่านมาเยี่ยมท่านจะได้ไปกราบครับตอนนี้มีรูปจำลองกราบอยู่ที่วัดกลางซึ่งมี จำปาต้นเดียวในโลกคือจำปาขาวครับที่วัดกลาง นครไทย ต่ออีกนิดนะครับ จากสถาบันกษัตริย์บ้านเราปกครองด้วยกษัตริย์ วันดีคืนดี คนไทยก็ทะเลาะกัน คนไทยทะเลาะกัน แล้วสุดท้ายเราก็เป็นทาส พม่า พม่ามายึดประเทศไทยไป มีชายคนหนึ่งอีก อยู่ที่พระราชวังจันทร์ พระราชวังจันทร์อยู่ที่ไหนครับ พิษณุโลก พระราชวังจันทร์อยู่พิษณุโลกครับอยู่ติดศาลากลางนั่นแหละครับเป็นถิ่นประสูติของ เด็กคนหนึ่ง พระองค์ดำ รู้จักใช่ไหมครับ พระนเรศวรมหาราช เกิดพิษณุโลก ยามบ้านเมืองเป็นของเขาไปแล้ว ไม่มีพระองค์ดำคนไทยนุ่งสโลงทุกคน เพราะพระองค์ดำกำดาบสองมือ เอาเลือดทาแผ่นดิน เอาเหงื่อทุกหยด สร้างบ้านนี้เมืองนี้ขึ้นมา ให้คนไทย ตั้งแต่อายุ เก้าขวบ เป็นตัวจำนำอยู่ที่พม่า อายุสิบหก ประกาศอิสรภาพ เมื่อครั้งพระองค์ดำอายุสิบหกประกาศอิสรภาพปกบ้านครองเมือง ทุกวันนี้เด็กอายุสิบหกทำอะไรครับ นี่คือ บ้านนี้เมืองนี้ กอบกู้ด้วย กษัตริย์ คนไทย ต้องรักกษัตริย์เยอะๆนะครับ ไม่มีสถาบันกษัตริย์ พวกเราอยู่ยากครับ จะมีนเรศวรสองอีกไหมครับ ถ้าบ้านนี้เมืองนี้ย่อยยับจะมีนเรศวรสองไหมครับ เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ แต่ต้องการจิตสำนึกของความเป็นคนไทย นี่คือแคบแค่ของพิษณุโลก ที่นี่ครับคนพิษณุโลกจึงเป็นคนสู้คน เป็นคนกล้าเพราะเป็นลูกพระองค์ดำทุกคน แต่คนพิษณุโลกไม่รังแกคน เพราะคนพิษณุโลก แม้จะกล้าแกร่งแต่เพียงใดแต่คนพิษณุโลกทุกคนอยู่ในร่มธรรมของพุทธชินราชซึ่งเป็นพุทธลักษณะที่งดงามที่สุดในโลกครับ นี่คือพิษณุโลก ฝั่งทางซ้าย เพชรบูรณ์ครับ มีเทือกเขาที่งดงามภูเมี่ยงภูขัดภูสอยดาวทุ่งแสลงหลวง มีที่เที่ยวเยอะเลยครับ ข้างบนนี้ขนาดนี้ อุณหภูมิก็ตกประมาณสิบเจ็ด สิบแปด สิบห้าเช้าเช้านะครับ ยังสบายสบายอยู่ ถ้ามาทางฝั่งขวาทางนี้ก็เป็นทุ่งนา น้ำบางระกำน้ำไม่ท่วมไม่ใช่บางระกำครับ พิษณุโลกน้ำต้องท่วมท่วมที่บางระกำปีนี้น้ำท่วมเยอะมากมายก่ายกองแต่พิษณุโลกท่วมเฉพาะที่บางระกำกับท้องไร่ท้องนาเมืองพิษณุโลกไม่ท่วมครับ เพราะบารมีของพุทธชินราชบารมีของพระองค์ดำ ยื้อกับน้ำสู้กับน้ำมาสุดชีวิต เพราะนั้นที่นี่คือเมืองที่เคยเป็นเมืองหลวงเมื่อครั้งกระโน้นพระบรมไตรโลกนาถเคยอยู่ที่นี่ บริหารราชการแผ่นดินที่นี่สมัย อยุธยา ยี่สิบห้า ปีทรงผนวชที่วัดจุฬามณีครับ แหล่งท่องเที่ยวของเราฝั่งขวาทางโน้นก็เป็นเที่ยวระบบนิเวศถ้าเที่ยวในเมืองก็เที่ยวประวัติศาสตร์เที่ยววัด เที่ยวพิพิธภัณฑ์ ธรรมชาติที่นี่จะสดใสและสดเขียวถ้าไปทางเนินมะปรางทุ่งข้าวจะสวยบางกระทุ่งทุ่งข้าวจะดีถ้ากินกล้วยกำลังปึงปังก็ที่ที่บางกระทุ่งครับมะลิอ่องครับ เป็นกล้วยตาก เดี๋ยวนี้กล้วยตากของเราเคลือบช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็มี กล้วยตากแคปซูลก็มีทำน้ำ ผึ้งกล้วยก็มี เห็นไหมครับเรามีอะไรที่มากมายก่ายกองชีวิตของวิถีชีวิตชาวแพที่ริมน้ำน่านยังพอมีหาครับ ธรรมชาติที่นี่จึงสดใสและสดเขียว ยามแม่ยามหน้าหนาวหรือยามหน้าฝนมาเที่ยวได้ตลอดปีครับ คนพิษณุโลกเขาจึงบอกว่าที่นี่บ้านเราก็คือ ธรรมชาติสดใส ไร้มลพิษ งามดั่งเนรมิตนี่แหละครับพิษณุโลกบ้านเราครับ วันนี้ชื่นใจมากๆเลยที่ผู้คนจากหลายพื้นที่มาเยี่ยมพิษณุโลกทุกภาค ตั้งแต่เหนือจรดใต้อย่างที่บอกแล้ว เห็นเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาจากภูเก็ตก็ชื่นใจจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง จากหลายๆจังหวัดเห็นลูกยืนก็มองซ้ายมองขวารู้จักหรือเปล่าก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง ในนามของพี่น้องประชาชนคนพิษณุโลก แปดแสนสี่หมื่น คนเศษ ขอต้อนรับโรตาเรียนทุกท่านเข้าสู่อ้อมกอดของเมืองคนกล้า และสู่ในร่มธรรมของพระพุทธชินราช ด้วยความยินดียิ่งครับกับผม
ทางเจ้าภาพก็เชิญผู้ว่าราชการจังหวัด มากล่าวคำปราศัย มากล่าวการต้อนรับ แต่ขอเรียนด้วยความจริงใจว่าผมไม่เคยได้ยิน ผู้ว่าราชการคนไหน กล่าวสุนทรพจน์ ในงานเช่นนี้ ให้ความรู้แก่นักแก่โรเทเรียนมากเท่ากับผู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกในวันนี้ อำเภอต่างๆตำบลต่างๆที่ผู้ว่า ราชการจังหวัดกล่าวในจังหวัดพิษณุโลกนั้น ผมไปมาหมดแล้ว ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จะเป็นนครไทยนครชุม นาบัว ผมไปมาหมดแล้วไปด้วยเดินด้วยเท้า ไม่ใช่นั่งรถยนต์ สมัยนี้ถ้าหากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะไปอำเภอนครไทย จากนี้ไปหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรก็นั่งรถยนต์ไปได้ แต่ผมต้องเดินไป เดินด้วยเท้า มีไม้กระพดถือไว้อันหนึ่ง ผมว่าอดีตนายกเดชา แห่งน้ำเข็กอยู่นี่เปล่าครับถ้าอยู่ยกมือโบกมือหน่อย ไม่อยู่ซะแล้ว เมื่อเร็วนี้เองผมได้ คุณเดชาได้กรุณาพาผมไป ดูจังหวัดอำเภอต่างๆตำบลต่างๆที่ผมเคยใช้ชีวิตอยู่ แล้วก็เลยได้ทราบว่ามัน ดูแล้วมันเสียใจ เสียใจก็เพราะว่าสิ่งที่ผมเคยเห็นมา ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบนั้นมันหายไปหมด สิ่งที่ประทับใจผม มันหายไปหมด ทั้งทั้งที่ทราบดีอยู่ว่าการทำเขื่อนแควน้อยนั้นเป็นโครงการในพระราชดำริ เพื่อช่วยเกษตรกร แต่ว่า แล้วก็เพิ่งเข้าใจ ว่าทำไมจึงมีประชาชนเวลาจะทำเขื่อน ครั้งไร จะต้องมีประชาชนคัดค้านต่อต้าน ผมเพิ่งรู้ความจริงวันนี้คราวนี้ ก็เพราะเหตุว่าสิ่งที่เขาเคย อยู่กันมาเขาเคยสัมผัสมานั้นมันหายหมด ผมเองสัมผัสขอโทษไม่ได้สัมผมสัมผัสวัตถุนะฮะ ไม่สัมผัสสุภาพสตรีนะอย่าเข้าใจผิด สัมผัส สัมผัสฟ้าคนสัมผัสช้างสัมผัสม้าสัมผัสไม้ มันหายหมด สิ่งที่เคยเห็นมันหายหมด มันมาเลยบอกว่าไม่ไปแล้ว มันทำให้ความหลังอยากเก็บความหลัง ที่อยู่ในหัวใจผมนั้น อยู่กับผมตลอดเวลา ถ้าหากท่านมิตรโรเตเรียนพิษณุโลกเจอท่านผู้ว่าราชการจังหวัด กรุณาฝากคำพูดที่ผมไปพูดเมื่อสักครู่นี้ไปให้ท่านด้วยว่า เราต้อง ขอขอบพระคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกที่ให้ความรู้ และพูดให้เรารู้ถึงประวัติศาสตร์ให้เราเกิดความรักชาติขึ้นมาอีกมากทีเดียว โดยเฉพาะเน้น ถึงในเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน พระมหากษัตริย์ตั้งแต่เริ่มแรกพ่อขุนบางกลางเท่า ที่อำเภอนครไทย มันมีความหมายที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวเมื่อสักครู่นี้ผมกระซิบบอกผู้ว่าเมื่อกี้นี้ว่าเกษียณเมื่อไหร่บอกนะ ผมจะชวนขึ้นรถปราศัยหาเสียง ส่วนจะหาเสียงให้ใครผมไม่ทราบผมไม่บอก ผมมีความดีใจในตัวแทนเลยครับ ผมมีความดีใจ ผมมีความสบายใจ ผมมีความสุขใจ